วันนี้จะพาไปรู้จักว่าทำไมชาวเวียดนามจึงชอบมาเรียนที่ประเทศไทยหรือกรุงเทพมหานคร เรามาฟังจากปากของชาวเวียดนามกันไป
คือคือเราต้องเรียนเกี่ยวกับวิชาอะไรถึงเรียนจบแล้วทำงานได้เงินเดือนดีแล้วก็งานนั้นมันใช้ได้ในปัจจุบันนี้ แล้วสาเหตุสุดท้ายสาเหตุที่
สบายดีสวัสดีมาพบกับส้มจิตละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด ส่วน อี พี ที่ สี่สิบ นั้นส้มจิตได้พาไป react คลิปโฆษณาของไทย ซึ่งเป็นคลิปโฆษณาที่ดีมากๆเลย และใน อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด นี้ส้มจิตจะพาไปรู้จักเหตุผลที่พาให้ชาวเวียดนามอยากมาเรียนที่ไทยส้มจิตจะพาไปชมคลิปบางตอนของชาวเวียดนามที่เล่าถึงเหตุผลว่าทำไมชาวเวียดนามจึงชอบมาเรียนที่ไทย ภายหลังดูวิดีโอจบส้มจิตจะพาไปดูมุมมองของชาวไทยที่มีความเห็นต่อคลิปดังกล่าว มาเรามาดูคลิปบางตอนของชาวเวียดนามกัน ส่วนสมจิตจะมีมุมมองอย่างไรนั้น เรามาดูกันตอนท้ายของวิดีโอ มาเรามาดูวิดีโอกัน
คือสาเหตุแรกก็ก็เพราะว่าค่าครองชีพที่ไทยที่สมเหตุสมสมผลนะครับ ทำไมผมถึงพูดแบบนั้นทุกคนก็คือ ตอนที่ผมเรียนผมผมไปอ่านข้อมูลหรือว่าจากประสบการณ์ของผมเมื่อก่อนเคยอยู่และทำงานที่กรุงเทพอย่างเช่นถ้าเราเรียนที่มหาวิทยาลัย chulalongkornuniversity thammasat หรือว่าที่มหาวิทยาลัยบางกอกแบงคอก กรุงเทพนั้นนั่นแหละที่นักเรียนเวียดนามเห็นชอบมาแลกเปลี่ยนที่ที่ที่นั่นเยอะมาก ถ้า เราดูโดยรวมหนึ่งก็คือค่าครองชีพนี่มันจะตัดสินใจจากหลายๆอย่างจากหลายปัจจัยอย่างเช่น ค่ากิน ค่า ค่าเช่าห้อง ค่าเดินทาง ก็ พอใช้ได้อยู่ แล้วสาเหตุที่สองก็คือระบบการศึกษาชั้นนำของประเทศไทยในเอเชียหรือว่าเอเชีย คือถ้าเราไปค้นหา Top University Top มหาวิทยาลัยในในในเอเชียเราจะเห็นที่ไทยมีมีสามมหาวิทยาลัยตอนนี้ในปีนี้ก็อยู่ใน Top University หนึ่งก็คือ chulalongkornuniversity อยู่อันดับสามสิบหก แล้วก็อันที่สองก็คือมหิดล แล้วก็อันที่สามก็คือเชียงใหม่นะครับ สาเหตุที่สามก็คือ สิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยแล้วก็หลักสูตรคุณคุณภาพสูงแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเรียนไม่แพงสำหรับนักเรียนเวียดนามนะครับ แล้วก็สาเหตุที่สี่นะครับที่ผมเห็นนะระบบการศึกษาที่ไทยเขาทำดีดีมากๆนั่นก็คือโครงการการอบรม วิชาการที่แบบหลากหลายมากแล้วก็ทันสมัยมากอัปเดตเทรนด์คือตอนนี้เขาเขารู้ว่า งานไหนกำลังฮิตอยู่หรือว่า คือคือเราต้องเรียนเกี่ยวกับวิชาอะไรถึงเรียนจบแล้วทำงานได้เงินเดือนดีแล้วก็งานนั้นมันใช้ได้ในปัจจุบันนี้ แล้วสาเหตุสุดท้ายสาเหตุที่ที่ห้านะครับที่ผมรู้สึกสำคัญมากที่สุดก็คือมันขึ้นอยู่ผู้คนในนั้นวัฒนธรรมในนั้นการท่องเที่ยวหรือว่าการพัฒนาเติบโตในประเทศนั้น มัน มันเป็นยังไงบ้างก็คือเราเห็นชัดๆเลย คนไทยเป็นกันเองมาก แล้วใครก็ต้องยอมรับว่า เวลาที่เราไปเที่ยวไทยคือแบบ การเดินทางตอนนี้มันสะดวกมากมันมี บี ที เอส Metro หลายเส้นทางให้เราเลือกให้เราให้เราเดินทางสะดวกเร็ว แล้ว ที่ไทยเขาก็เน้นเรื่องปลอดภัยมากเพราะว่ามันมันเป็นเมืองที่เน้นในการท่องเที่ยวไงคนไทยเป็นกันเองมากวัฒนวัฒนธรรมที่หลากหลายถ้าสมมติว่า เออเรามาแลกเปลี่ยนที่นู่นแล้วอยู่ดีๆมันก็ปิดเทอมมันก็เบื่อไม่รู้ จะไปไหนดี อยู่ที่ไทยไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นแน่นอนนะครับ มันแค่เป็น <laughs> มันแค่ต้องเป็นห่วงเรื่องการใส่จ่ายเงินของของของเรานั่นเองนะครับ
โอเคก็จบไปแล้วกับคลิปวิดีโอบางตอนของคุณก้าวที่เป็นยูทูบเบอร์ชาวเวียดนาม ซึ่งเขาก็ได้ให้เหตุผลมาอยู่ประมาณอยู่ห้าเหตุผลว่าทำไมชาวเวียดนามถึงชอบมาเรียนที่ประเทศไทย ค่าครองชีพไม่ต่างจากเวียดนามเท่าไหร่นัก อาจจะสูงกว่านิดนึง แต่ก็ไม่ต่างกันมาก เมื่อเทียบกับสิงคโปร์หรือมาเลเซีย และเหตุผลที่สองคือระบบการศึกษาของไทยก็อยู่ในระดับที่ดีมากๆ อยู่ในอาเซียนและเอเชีย เหตุผลที่สามคือสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย หลักสูตรก็ได้คุณภาพ ค่าใช้จ่ายในมหาลัยก็ไม่แพงสำหรับคนเวียดนาม เหตุผลที่สี่คือมีหลักสูตรฝึกอบรม วิชาการหลากหลาย และสามารถเอามานำใส่ได้จริง ในชีวิตจริง เหตุผลที่ห้าคือผู้คนเป็นมิตรวัฒนธรรม ดีงาม ความปลอดภัย และการเดินทางก็สะดวกสบาย นี่เป็นห้าเหตุผลที่คุณก้าวได้ยกขึ้นมา และชาวไทยจะมีมุมมองอย่างไรต่อคลิปวิดีโอนี้เราไปดูกัน เรามาเริ่มจากคอมเมนต์แรกกันเลย ชาวไทยคนนี้ให้มุมมองว่าคนไทยด้วยกันมักจะบอกว่าระบบการศึกษาของไทยแย่ไม่ได้เรื่อง แต่ฟังคุณก้าววิเคราะห์แล้วรู้สึกมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยทำให้ผมคิดบวกมากขึ้น ขอบคุณนะครับที่ชื่นชมระบบการศึกษาของไทย อยากให้คุณก้าวเป็นคนไทยนะ จะได้ให้กำลังใจซึ่งกันและกันได้ อืม ดีมากๆเลย การที่คนคนหนึ่งเนี่ยมีความคิดบวก จะทำให้คนอ้อมข้างก็มีความคิดบวกไปด้วย นี่คือเหตุผลที่ เราไม่ควรที่จะไปอยู่ร่วมกับคนที่มีแนวความคิด toxic นะครับผมเรามาดูคอมเมนต์ที่สองจากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าผมมีเพื่อนคนเวียดนามหลายคนพูดภาษาอังกฤษได้ดีมากแถมนิสัยดีและเป็นกันเองกับคนไทยอาจจะเป็นเพราะเราเป็นคนอาเซียนด้วยกันมั้งเลยเข้ากันง่ายและมีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายๆกันอืมดีมากๆครับผมมาเรามาดูคอมเมนต์ที่สามจากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าผมมีเพื่อนเวียดนามเยอะมากๆสมัยเรียนมหาลัยที่อุดรทุกวันนี้ก็ยังติดต่อกันและเขาได้นำความเป็นไทยไปด้วยหลายๆคนอืมดีมากๆครับผมเรามาดูกันที่คอมเมนต์ที่สี่นี้จะเป็นคอมเมนต์ที่ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับผมทนฟังไปนิดนึงชาวไทยคนนี้ให้มุมมองว่าคนเวียดนามมาเรียนที่ประเทศไทยผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะจะเข้าใจคนไทยและประเทศไทยดีขึ้นและสามารถนำสิ่งที่เรียนรู้หรือเห็นเกี่ยวกับประเทศไทยไปบอกเล่าให้ชาวเวียดนามได้รู้ว่าจริงๆแล้วประเทศไทยเป็นอย่างไรสำหรับประโยชน์ที่นักศึกษาเวียดนามที่มาเรียนในประเทศไทยจะได้รับคือ หนึ่ง ภาษาไทยและภาษาอังกฤษหากเรียนหลักสูตรอินเตอร์ สอง เมื่อเรียนจบแล้วสามารถทำงานในประเทศไทยหรือทำงานพาร์ทไทม์ในประเทศไทยในขณะที่ยังเรียนในประเทศไทย สาม สามารถทำงานกับบริษัทไทยที่ตั้งอยู่ประเทศเวียดนาม สี่ ได้ connection หรือสายสัมพันธ์ทั้งในด้านส่วนตัวหรือด้านธุรกิจกับคนไทยครับต้องบอกนะครับว่าผมชื่นชอบการทำคลิปของคุณก้าวทุกคลิปแม้ว่าบางคลิปผมอาจจะมีความเห็นแย้งครับผมอืมแน่นอนนะครับเราไม่อาจที่จะเห็นดีทุกเรื่องกับคนอื่นมันก็มีบางเรื่องที่เราควรที่จะแย้งนะครับผมเรามาต่อคอมเมนต์ที่ห้ากันจากชาวไทยคนนี้ขอให้มุมมองว่าการเป็นอยู่ของคนเวียดนามก็คล้ายๆคนไทยนะส่วนสังคมมาเลสิงคโปร์คนละเรื่องเลยนะครับน้องก้าวทางอาหารการกินวัฒนธรรมแม้กระทั่งหน้าตาผู้คนเพราะไทยเวียดนามเขมรลาวพม่าอยู่ในโซนเดียวกันถ้าใกล้กว่านั้นมันเป็นสังคมคนละเรื่องกันอืมจริงด้วยครับผมก็เหมือนเวลาที่เราไปที่ที่ต่างประเทศเช่นว่าเวลาที่เราไปอเมริกาอย่างเงี้ยถ้าเห็นคนเวียดนามเราก็ดีใจนะถึงแม้ว่าภาษาจะไม่เหมือนกันหรือเราเห็นคนไทยหรือคนเขมรอย่างเนี้ยเราก็ดีใจทั้งทั้งที่ไม่ใช่คนอยู่ในประเทศแต่ความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเป็นคนใกล้ชิดเรามากที่สุดเมื่อเทียบกับคนที่อยู่อเมริกาหรือว่าอยู่อเมริกาใต้หรือว่าอยู่แอฟริกาอย่างเงี้ยนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่เรารู้สึกสนิทสนมกันมากเรามาดูคอมเมนต์ที่หกกันชาวไทยคนนี้ให้มุมมองว่ามาเรียนที่ไทยเยอะๆนะครับเพื่อนๆคนไทยทีนี้ต้อนรับดีแน่เลยพูดภาษาอังกฤษได้นิดนึงก็โอเคแล้วครับอืมจริงด้วยครับภาษาอังกฤษอยู่ในระดับที่สื่อสารได้ก็โอเคแล้วมาดูคอมเมนต์ที่เจ็ดจากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าขอบคุณมากๆนะครับที่ชอบไทยอ่ะผมมีเพื่อนชาวเวียดนามคนหนึ่งเขาก็เป็นกันเองมากๆเช่นกันผมรักและชอบคนเวียดนามและอยากเรียนรู้ภาษาเวียดนามด้วยอืมดีมากๆครับผมถ้าเรียนรู้ภาษาได้ภาษาหนึ่งเปรียบเหมือนกับว่าเราเนี่ยมีตาอีกดวงหนึ่งมีปากอีกปากหนึ่งประมาณนั้นนะครับผมมาดูคอมเมนต์ที่แปดจากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าไทยสบ สบายๆไม่มีพิษไม่มีภัยกับใครมาเที่ยวมาเรียนเถอะครับมหาลัยก็อินเตอร์แล้วอืมจริงด้วยครับผมมาดูคอมเมนต์ที่เก้าจากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าอะไรที่ดีก็นำกลับไปใช้ครับมาเรียนกันมากๆดีเลยจะได้เจริญเจริญไปด้วยกันทางอาเซียนถ้าคนเวียดนามคิดว่าเป็นประโยชน์คนไทยไม่ได้ปิดกันและเรายินดีต้อนรับครับอืมดีมากๆครับผมมาดูคอมเมนต์สุดท้ายนะครับจากชาวไทยคนนี้เขาให้มุมมองว่าลุงอายุตอนนี้หกสิบสามคบกับเพื่อนเวียดนามมารวมสามสิบปียังรักกันจนถึงทุกวันนี้จนลูกๆทั้งสองฝ่ายเรียนจบจนทำงานกันหมดสรุปผมรักเวียดนามครับสรุปพวกเราต้องรักกันครับดีมากๆเลยโอ้โห ดูแล้วเป็นคอมเมนต์ที่ดีมากๆและทำให้รู้ว่าบรรดาประเทศในอาเซียนของเราเนี่ยก็มีคนไม่น้อยที่ยังหวังดีต่อกันและรักกันมันก็เป็นมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับและก็ต้องขอบคุณคุณก้าวที่เป็นเหมือนดังสะพานที่คอยเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างบรรดาประเทศและสมจิตก็ต้องอนุญาตเขาด้วยนะครับคุณก้าวที่เอาคลิปของคุณก้าวบางตอนหลายๆคลิปเลยมาทำวิดีโอขออนุญาตด้วยนะครับผมแต่ก็จะพยายามที่จะใส่เครดิตและลิงก์แปะไว้กล่องวิดีโอนะครับผมโอเคสรุปแล้วก็เหตุผลที่ชาวเวียดนามชอบมาเรียนที่ไทยก็มีอยู่หาประเด็นดังที่คุณก้าวได้พูดมาได้เอ่ยถึงและสมจิตก็ได้สรุปไปแล้วนะครับผมก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆและชาวลาวก็มีไม่น้อยที่ไปเรียนที่ประเทศไทยและไปอาศัยอยู่ประเทศไทยรวมถึงไปทำงานที่นั่นซึ่งมันก็เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆที่ต่างฝ่ายก็ต่างเกื้อหนุนต่างฝ่ายก็ต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันแต่ดูเหมือนว่าประเทศที่เจริญแล้วจะให้ความช่วยเหลือแก่ประเทศที่ยังไม่เจริญหรือประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่เยอะกว่าก็ต้องขอบคุณประเทศเวียดนามและประเทศไทยที่คอยช่วยเหลือประเทศลาวหรือชาวลาวนะครับผมโอเคสุดท้ายนี้ขออวยพรแด่พี่ๆน้องๆจงอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคใดไข้เจ็บทั้งปวงความเจ็บขออย่าได้ความไข้ขออย่ามีขอให้มีแต่ความเจริญเจริญอยู่ในชีวิตส่วนตัวและชีวิตครอบครัวและถ้าพี่ๆน้องๆหรือ เอฟ ซี มีสิ่งใดที่อยากประกอบเข้ามามีความเห็นแบบใดที่แตกต่างก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงกล่องวิดีโอนี้ได้เลยทุกๆคนมีอิสรภาพในการออกความคิดความเห็นสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีแล้วเจอกันกับคลิปวิดีโอใหม่บ๊ายบายเจอกัน